สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งจาก GreenVCI นะคะ วันนี้จะมานำเสนอกระดาษคราฟกันสนิม แบบเคลือบสาร วี ซี ไอ ทั้งสองด้าน และอุปกรณ์ปืนสั้นกันนะคะ กระดาษคราฟป้องกันสนิม แบบเคลือบสาร วี ซี ไอ ทั้งสองด้าน กระดาษกันสนิมหรือกระดาษ วี ซี ไอ ผลิตจากสารเคมีที่ถูกออกแบบเพื่อการใช้งานอย่างปลอดภัย ในการยับยั้งการกัดกร่อนเป็นสนิมสำหรับโลหะ สารเคมีนี้มีคุณสมบัติในการสลายตัวได้เอง โดยการระเหยเป็นละอองในอากาศ เมื่อชิ้นส่วนโลหะ ถูกบรรจุหรือห่อหุ้มด้วยกระดาษกันสนิม สารเคมีชนิดพิเศษนี้จะปลดปล่อยโมเลกุลไปในอากาศรอบๆของชิ้นโลหะ หลังจากนั้นจึงมารวมตัวกันที่บริเวณพื้นผิวโดยรอบของชิ้นโลหะ ในปริมาณเข้มข้นระดับหนึ่ง แล้วจึงจัดเรียงตัวก่อให้เกิดเป็นชั้นฟิล์ม ห่อหุ้มชิ้นโลหะนั้นๆไว้ ชั้นฟิล์มที่ว่านี้มีคุณสมบัติคือ ช่วยไม่ให้เกลือ ฝุ่น ออกซิเจน หรือสิ่งปนเปื้อนต่างๆ สัมผัสชิ้นโลหะได้โดยตรง และนำมาซึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดปัญหาการกัดกร่อนเป็นสนิมตามมาค่ะ คือหลังจากที่ท่านนำปืนสั้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ให้ปราศจากสาเหตุหรือบ่อเกิดสนิมนะคะ หลังจากนั้นก็นำกระดาษคราฟป้องกันสนิม กระดาษรุ่นนี้เป็นแบบเคลือบสาร วี ซี ไอ ทั้งสองด้าน ก็คือสามารถจะใช้งานได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็นำมาห่อค่ะทำการห่อให้มิดชิดนะคะ หลังจากนั้นก็วางเอาไว้ในกล่องปืนค่ะ หรือถ้าบางท่านห่อเรียบร้อยแล้วจะใส่ถุงซิปก็ได้เช่นกันนะคะ ปิดฝากล่องให้สนิทค่ะ เพียงเท่านี้อุปกรณ์ปืนสั้นของท่านก็ปลอดภัยไร้สนิมแล้ว ส่วนวันนี้ทาง GreenVCI ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ